สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีนะครับโปรดพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้าและมีหลุดนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบล่างนะครับสูตรนี้เริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เพื่อหาผลในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับที่จะถึงนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับก็เข้ามาในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าเลขหนึ่งนะครับ ผลการออกรางวัลนะครับ หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า ข้างล่างหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งก็เข้าหลักสิบล่างนะครับ สูตรนี้ คำนวณง่ายๆนะครับสูตรนี้ สูตรนี้ผมจะเอาหลักสิบล่างนะครับ บวกกับหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็มาบวกกับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะครับบวกกันเลยนะครับ หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้านะครับ เราก็วางเลขห้าไว้เลยนะครับ ห้าบวกหนึ่ง ก็เป็นหก หกบวกหนึ่ง ก็เป็นเจ็ด นะครับหลักสิบล่างของเรานะครับในงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนก็มีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับตัวไหนจะมานะครับ จะมาให้อีกหรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันนะครับ ถ้าชอบสูตรนี้ก็นำไปใช้นะครับ ควรใช้วิริ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับ หกสี่นะครับลุ้นกันนะครับ หลักสิบล่างสูตรเก่าแม่นๆนะครับ ขอให้มาอีกนะครับ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ